สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี
มื้อนี้ข้อยกะ สิมาหาอาหารแลงพี่น้องสิมาเก็บหมักถั่วแล้วกะสิเก็บหมักถั่วมื้อตำแลงแล้วก็สิเก็บหมากอื้อน้อยย้อนหมากอื้อนำมื้อแกงใส่ปลามื้อแกงใส่ปลาเด้
เอาไว้ยังมืออื้อ โอ้โอ้โอ้
เพราะว่าย่าเพิ่นก็สิลงมาแต่สวนยางน่ะสิมื้อเฮ็ดกินให้อยากทาพี่น้องหมักถั่วก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย หมากอื้อน้อยๆนี่ก็ลังแสบได้นี่พี่น้องนี่
ใช่ มึงอื้อหญ้าได้นี่
เพราะว่า
แต่
ถ้ามันใหญ่แล้วเฮาก็บ่จักสิกินนะสู้แล้วกินแต่ตอนมันยังน้อยซะ เก็บหมากอื้อก่อนพี่น้อง
โอ้เอามาอื้อได้มานะมานะพอเห็นดอกมัน เจ้าลายเตอร์หรือว่ามันทั่วเด้นี่
นี่ นี่หมักถั่วที่เก็บไว้
บ่ต้องเข้าสวนเนาะ
หมักถั่วเป็นลายแห้งสวงนี่พี่น้องเอ้ยว่าสิเก็บไปขายอยู่แต่ย่านบ่มีคนซื้อมันเป็นหมักถั่วปีนะจ๊ะมันเป็นหมักถั่วฟักยาว นี่หมักอื้อหน่อยพี่น้อง นี่ยังมีดอกอยู่ผู้ดีกำลังแกงแสะ ถ้าใหญ่กว่านี้ก็บ่แสบสำหรับ ถ้าว่ามันใหญ่ไปกว่านี้อีกอะ มันจะบ่จักแนวเฮ็ดกินเด้
เพราะว่ามันใหญ่กว่าตัวน่ะเห็นว่าน้อยก็น้อยไปลึก
อันหยอดมันนำกัน
ปักทั่วลายพ่อย
หลายหลายหมักถั่วนี่
โอ้เอาดิว่ะยำย่างอยู่นะ
เอาไปเก็บไว้ในสวนผมมองในป้ามันเก็บสบายโพด หมักถั่วหญ้าเพิ่นปลูกไปก็โอ้ยเป็นหลายแฮะ นี่คืออาหารเฮา ปีงเขียดตำหมักถั่วแห้งแสบพี่น้องเอ้ยมันหักบ่มีเขียด
วันแล้วไปหาคุดเขียดเนาะ มื้อแกงเขียดไส้ซัวเขียดไส้ก็ได้เฮ้ยมาแดง ทานไหม
ป้าหมักถั่วมันอาจสิหกๆแน่ไรพี่น้องเอ๋ย
ทานไหนกว่า
ไปเถอะหมักถั่วใหญ่แห้งเลย
โอเค
ป้าตัวพี่น้องหมักถั่วแก่เบิดล่ะ
ตำก็บ่ไหวเนาะ
มันสิพี่ มันจนอันนี้สิพี่ กินบ่ไหวเลยในเลยมันใหญ่นะฮะก็สิ เก็บ นะ พี่ ป้าที่เธอหมักถั่วพี่น้องหลายแถหลายว่า
ปุ๊
ตัวนี้เราจะเอามือกินในมันแต่ถ้าต้องป้าไปเฮ็ดแนวไหนไหน
เด้มันอือนะ
มาอื้อหน่อยใหญ่เติบมาอื้อพี่น้อง
อือน้อย โอ้
นี่ยอดมัน อาหารเราต้องเก็บเอาให้เบิด
หลายแท้เนาะเฮ้ย
ตามสิกินพี่น้องเฮ้ยบักถั่วพี่รับสาบรับสาบอยู่
เบิ่งนี่
โอเค หลายแห้งบักถั่วจนไปเจ้า มันเก็บไปขายนี่บ้านพอไรเงินหยอดได้เนี่ย เฮ้ยพี่น้องมีแต่บักถั่ว หลายอีอร่อย เราต้องเก็บ ตำพอกินนี่แหละพี่ ป๊าดเถอะพี่น้องเอ้ยหมักถั่ว
เก็บมาบันปลาแต้วเพราะ
เนาะ สิเก็บมื้อปั่นสาวเสือนำพี่น้องเอ้ยมันหลายแล้วบ่อยากสิกินมื้อปั่นพี่น้องกิน ดีกว่าสิปาให้มันแก่ กินไปซื่อๆเฮามีบักถั่วเฮาก็ปั่นบักถั่ว ว่าเพิ่นมีแนวอื่นเพิ่นก็ปั่นแนวอื่นจังซี้นะต้องแบ่งกันกิน สีมือเอาปลาน้ำลุงบอยอยู่เที่ยงหรือมื้อแกงพี่น้องเอ้ย คันไปขายอยู่บ้านข่อยนี่ซ้ำนี่เด้ได้มัดหนึ่งนะกะ 2,000นั่นน่ะ
จอกบัน
ผู้ซื้อก็พอกินผู้ซื้อผู้ขายก็พอขายนะเงิน 2,000 ก็มีคุณค่าสำหรับคนบ่มีนะพี่น้องเอ้ย 2,000 กีบหรอกแม่นหรอก 2,000 บาทนะ 1,000 2,000 ก็มีคุณค่าแฮงนะเอ้ยบ่แม่นสิได้เคยมีเงินหลาย
6 บาท
6 บาทบ่ เท่ากับ ป้าไหวมันสิแก่ไปอีหลอกแก่ถิ่มไป เมื่อยายพี่ยายน้องกิน มันเป็นหมักถั่วหล่ำนะสิ มันรู้ปลูกรู้เฮ็ดกับบ่ต้องซื้อหรอกอยู่บ้านเฮาค่ะ รู้ปลูกผักปลูกหญ้าหมักถั่วหมักทางหมักกระโพดกระเพกกระปลูกอะไรเบิด ตัวไหนมันแก่แห้งก็จีกินได้มันเอาเนาะ เต็มกำมันใหญ่ๆเลย อือฮึ หมามันใหญ่แห้งนี่ พอรสสะอ่อนแท้ หลายเดี๋ยวหา ลุงบอยแล้วบ่เอาบ่แบ่งให้ลุงบอยนำเนาะ
เอาหันตี้แล้วป่ะ
เอาวะ ไปเก็บปั่นลุงบอยนำแหน่ มาหักตึงเนื้อหายสิตามเป็นบ่
มันมีนวล
ขอรับว่าตึงร้านกินบ่แสบมันเป็นแผ่นอยู่เวลาเขาตำ นี่พี่น้องมักทั่ว งามเด้อหาย
กินกับป่นก็ได้ พอแล้วมั้ง
ป้าเจอพี่น้องจนเต็มขู่หน่อย พอแล้วป้าไปกินบาดไม้แน่ นี่ไหม
เออเก็บมือบานพ่อจอนพ่อปะ
พอได้
พ่อจอน
เดี๋ยวก่อน
หลายฮะ
เนาะ ก็สิป้าให้มันแก่
แล้วก็บ่ได้มีว่ะ
สิเก็บเมื่อปั่น อันนั้นพ่อจอนก็คือ หมูของปูหอยเองปูแซงนี่นะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันก็เล่นเลย เย้
นี่หนูนะขอขนมก่อน
บ้วง
เดี๋ยวโดนกอกเลย อย่ามาหลอกฉันเลย ฉันหาย หมดร้ายเลย นี่ก็เก็บหลายๆแหละพี่น้องแล้วเสียเมื่อปั่นพี่น้องแน่ผู้เพิ่นบ่มีหั้นนะสิเมื่อแบ่งกันต่ำหั้นแหละสิไปให้ลุงบอยแน่สิไปให้พ่อจอนหั้นนะพ่อจอนก็คือ เพิ่นเป็นหมู่ฮักหมู่แพงกันกับปูกับพ่อเบาดีหั้นนะไป งดงาม
นะ
นี่ก็มาหอนเที่ยงแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิอาหารเพิ่นเฮาก็สิมัดเป็นกำมัดเอา เฮาบ่มัดเฮาฮุบเอามันสิตกหั้นนะ มันหลายเดือหายมักทั่ว คนขายนี่ก็ได้เป็น10ปลายพันพุ่นน่ะมาอยู่บ้านเขานี่
โอ้กำละ5,000ได้ดิ เนาะปะ
โอ้ย อันนี้แล้ว
อย่าห้องเอ๊ะอย่าเองแหละอย่าเองแหละ
นี่นะ กำ5,000ไปขายทำอินนะ
อย่าเองแหละ
โอ้นะผู้นะไอ้คำแพ้มากเลย
นี่พี่น้องมักทั่ว สนับสนี ตำสิตำนะ ตำบ่หวาดบ่ไหวเลย
ย่าเราเป็นคนดูป่ะ
ยาเป็นคนปลูก ทั้งหมักทั่วหมักอื้อ
ลูกเป็นคนเก็บ
ย่าหรือลุงบอย
ทั้งยาทั้งลุงบอยทั้งผู้เสียหันได้ปลูกถั่วนี่
สามคนไม่ได้ปลูกนี่
แต่ดูแจน่ะคอยปลูกก็สาคำพันดูแจขั้นขูดนั่นดูแจหัวนั่นพอ
ไป
ห้องอยู่ห่าง
นี่ก็จะเป็นหมักทั่วพี่น้องหลายเติบนี่เดี๋ยวสิตัวนี้หมักอื้อหน่อยสิเก็บมาใส่แกงป่า เดี๋ยวสิให้ลุงบอยแน่ มันกินบหวาดบไหวพี่น้อง ต้องพ่อเมียแล้วมันพ่อบ่ พ่อเมียแล้วพ่อบ่
พอตี
พอแหละ
เอาอีก บ่แล้วเอาเมื่อใส่ตู้เย็นไว้เพื่อไปกินกับป่นเนาะ
นี่ก็จะเมื่อบาทแล้วก็จะเมื่อแบงให้เพื่อนแน่ เดี๋ยวสิมัดไว้ก่อน
หลายคน
พ่ออยู่ประมาณสนี้เนาะ นี่สิเอาแบงให้ เพิ่นตำ
ได้ละ10,000 นะ
โอ้นกเฮ้ยจับนกมาเบิ่งดู
หนูที่ช่างเนี่ย
เจ้า
ลูกเจ้าใช่ปะกินไหลเลยเนาะ
มา
ป้าที่เธอนกพี่น้องนก แม่นกกับย่างขาวบ่เนี่ย
นกเจ้า
นกเจ้าข้อยาวอันบ่
เออ
เออ
คอมันขาวานี่
โอ้ที่เธอหัวคอมันเนาะ
เอามาได้ใส่นี่
เอามาแต่ใส่
ลุงบอยยิ่ง
ลุงบอยถือมากระทุนลุงบอยแล้วยิ่ง ตุ่มโลด
<laughs> เสียกระทุนมาเลย
ปีฮัก <laughs> เล่
ลุงบอส
นี่
ก็เคยได้นี่มันได้ใช่ได้แกงใช้หยวกมันได้ใช่ได้
เบิ่งซบมันหัว เบิ่งซบมันยาพี่น้องลูกขย่างข้อยากของขุนป้าเธอคอมันพี่ดึกพี่เดือ เดี๋ยวสิขึ้นไปเอาปลาขอก่อนปะไปลงปลาขอไปจากตัวหนึ่งมือแกง
บ่แกงนะเฮ้ยบ่เอาก็ยาก
ไม่เอาวะ ให้นั่งกินซะ
ตำบักถั่ว
กับเอาปลาแห้งแล้วเมื่อปิ้งกินสองโต๊ะ
ไม่ใช่ปะ
เฮ็ดไว้อยู่